อันนี้ทางกำลังจะไปส่งพี่พนานะคะ พอดีเรามาเจอด่านก่อนนะคะ
กลับมาจาก ข้าวนอกบ้าน
จะไปกินข้าวนอกบ้านมา ก็เลย
นะใหญ่มา กำลังจะกลับบ้านนะครับ
กำลังจะกลับบ้านนะคะ
ก็เอาขากล้องมาขออภัย
ได้ยัง
ดูนะครับ
กำลังกำลัง
จากป้ายร้อยเก้าสิบเมตรนะครับ
ป้ายร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
สี่ เดี๋ยวผมนับเสาไฟก่อน
อ่ะเดิน
เสาไฟสี่สิบเมตร ประมาณห้าสิบเมตรนะครับจากป้าย ครับ
พยาพนา เอาขา เอาขากล้องบอกขา <laughs> กล้องมีปัญหานิดหน่อยนะคะ <laughs>
เออ
โปร่งใสตรวจสอบได้นะคะ ถ้า
ข้ามด้วย
เจ้าหน้าที่ทำถูกก็ทำไปนะคะ ตอนนี้เราก็ มาแวะเยี่ยมชมหน่อยนะคะ ช่วยแชร์ด้วยนะคะ ฝากช่วยแชร์ด้วยนะคะ ใครก็ได้ช่วยแชร์นะคะ ด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นนะคะ อันนี้เป็นด่านอะไร เราจะขอดูป้ายก่อนนะคะ เยี่ยมชมด่านหน่อยนะคะ วันนี้เราก็ได้มาเดินที่ด่านนะคะ เป็นป้ายจุดตรวจ
ศูนย์สามแปด ถ้าไม่ใช่คือไม่ใช่นะครับศูนย์สามแปดเบอร์พื้นฐานนะครับ
ด่านป้องกัน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปราม อาชญากรรมนะคะ
ไม่ใช่
ด่าน
ผู้ควบคุมด่านไม่มี
พวกควบคุมด่านไม่มีนะคะ
ไม่มีหน้านี้ไม่มีนะครับ
นี่ไม่มี
เบอร์
ใครแคปได้แคปเลยนะคะ
ผู้บังคับการ
ชัดเจนนะคะ
พันตำรวจตรี กิจการหาย
บอกไม่ไม่
ศูนย์สามแปดเบอร์พื้นฐานมันใช้ไม่ได้
อันนี้ด่านอะไรครับ
ใช้ไม่ได้นะเนี่ย
ด่านอะไรครับ
อัน
อันนี้
เบอร์นี้ใช้ไม่ได้นะคะ
จากที่
เบอร์นี้
เป็น
ไม่มีใคร
จราจร จราจร ต้องมีของแผนต่างๆครับ
ฟังในมุนอีกปุ๋ยเลย
เอ่อ ผู้กอง
ใช่ไหมคะ
ไม่ตอบคำถามนะครับ
ผู้กองถามอะไรก็ไม่พูดนะคะไม่ตอบคำถามประชาชนแม้แต่คำเดียวเลยนะคะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าป้ายเก่าหรือป้ายใหม่นะครับ ตำรวจตี
เออ
อ้าวเปิดดูอ้าวแคปไปแคปนะครับคุณตี
แคปได้แคปเลยนะคะ
แล้ว ป้ายผู้ควบคุมด่านอยู่ไหนครับ ไม่มี
กล้องตอนนี้ไหมครับ
ป้าย ผู้ผู้คุมด่านไม่มี
ไม่มีครับ
กล้อง กล้องมีแต่
ไปขายของท่านไปงานดู ภาษีนะภาษีมีตั้งแต่ ดูก่อนดูก่อนนะไม่ต้องพูดอะไรนะ
ป้ายควบคุมด่าน
รถรถวิ่งมางี้ท่านต้องให้หมุนผิดทางหรือเปล่าครับ โอเคไม่ตอบคำถามนะครับ
หมุนผิดทาง รถวิ่งมาทางนี้อะที่จริงป้ายต้องอยู่ฝั่งนู้นนะ
อะไรอ่ะ เอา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 แพ็คใหม่อะครับ อะไรแล้วหนังสือมันซ้อนกันงี้น่ะ
อ่านไม่รู้เรื่อง
อ่ะคุณติอ่านออกไหมครับ อ่าตัวหนังสือมันซ้อนกันนะครับ
ถ้า ถ้าใครอ่านออกอ่าน
เนี่ยข้างล่างก็ซ้อนนะครับ
หน่อยนะคะ มันอ่านไม่ออก
เอาแคปเลยครับ
ร้อยตำรวจเอก
แคปได้แคปเลยนะคะ
พันพันตำรวจโท พระลักอะไร แล้วตัวหนังสือมันซ้อนอ่ะข้างบนอ่ะ
ไหน พันตำรวจโท อ่านไม่ออกอ่ะหนังสือมันซ้อนอ่ะ
เนี่ยซ้อนทั้งล่างทั้งบนเลย ร้อยตำรวจเอกศักดิ์ อะไรศักดิ์ชัยอะไรเนี่ย ตัวสือซ้อน
ซ้อนคือ
ตัวสือซ้อนอ่านไม่ออกครับ
หนังสือตัวหนังสือซ้อนอ่านไม่ออก
ไม่มีความโปร่งใส
ครับ
ไม่มีความโปร่งใสเออน่าตอบดูเอาจะได้แค่ได้
เอา ครับอยู่
อันนี้
เอาเอาเอา
ไม่โปร่งใส
เอา ใครแคปได้แคปนะครับ เอ่อ โอ้มองมองนี้ไม่ซ้อนอีก ใช่ไหม
ใครแคปได้แคปให้หน่อยนะคะ
หนังสือ
ป้าย
ทางได้
ทางนี้
ร้อยร้อยตำรวจเอก
น่าจะกลับกลับทางหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ
ไทย
เพราะว่าป้ายหันผิดด้านนะคะ
ร้อยตำรวจเอกอะไร โอเคไม่เป็นไรครับเก็บข้อมูลไป นะครับ รู้
อะไรนะ
แล้วหลับหลับ
อ๋อ ได้ล็อกรถแล้วเหรอ
ฟังดู เอาไปฟังดู
ลองลอง
ข้างในมีอะไรข้างใน
ข้างในเหรอ
ตกลงอะไรตกลงมันคือด่านอะไรแน่
อันนี้
ไม่เข้าใจ
ป้ายมันไม่ชัดอ่ะ
ก็ถึงว่าไงมันคืออะไรโอ้นั่นมันป้ายนั่นป้าย
มัน อ่านไม่ได้อ่ะ พี่พนาไป
ป้ายข้างๆโต๊ะ ไปดูยังพี่พัดได้บ้างหรือเปล่า
ยังยังไม่ทันได้ไป
ไปไป
บ้านป้าป้ามา แสงสว่างก็ไม่เพียงพอนะคะ ป้ายไม่โปร่งใสนะคะ ป้าย เราดูไม่ชัดเจนนะคะว่ามันเป็นจุดตรวจของอะไรนะคะ ไม่โปร่งใสนะคะโว้ย
เพื่อนเล่นนะ
<laughs> เพื่อนมาหยอกไหม
งานตั้งด่าน
อันนี้ด่านอะไรอ่ะ
ครับขออนุญาตเยี่ยมชมเด้อไม่ได้มาขัดขวาง
ขออนุญาตเยี่ยมชมหน่อยนะคะ
เยี่ยมชมเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
เออแค่แค่ แค่หมวกทองตั้งด่านก็ผิดแล้ว
ที่
ใช่
อันนี้หมวกทองตั้งด่านนะครับไม่ไม่ใช่ของจราจร หมวกทองมีอำนาจตั้งด่านไหมครับ
อันนี้มีแต่หมวกทองนะคะ
อ่า
ขออนุญาตสอบถามด่านอะไรเอ่ย
ในป้าย
ด่านอะไรอ่ะ เดี๋ยวฉายให้ดู
สภ.จังหวัดชลบุรีนะคะสภ.หนองขาม
ตามนี้นะครับประชาสัมพันธ์แล้วนะครับ
แค่ไปปริ้นออกมาเนี่ยแค่ป้ายเนี่ยมันปริ้นได้อยู่แล้ว
ตามป้ายเลยนะคะ
นะ
ตามนี้ตามนี้ครับ
ใช่
เจ้าที่ทำถูกก็ทำไปเลย
เจ้าหน้าที่ทำถูกก็ทำไปนะคะ
เพื่อคนที่
เราไม่ได้เป็นการขัดขวางนะคะ
เวลาเมาแล้ว
โปร่งใสตรวจสอบได้นะคะ
เป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุก็ไม่ดีนะครับเพราะว่า ก็ทำถูกแล้วแหละ
อันนี้กล้องถูกใช่ไหมคะ กล้อง
ทำดีทำไปนะครับ
อะไรนะ
เราชื่นชมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นี่คือกล้องนะครับ ไม่ทราบว่าไปดูหน้าจอที่ตรงไหนเอ่ย
โดนเลยลูก
ดูบุหรี่ไฟฟ้าข้างในได้ป่ะ
ฟ้าไปบุหรี่ไฟฟ้า เอาไม่มีความผิดด้วยเหรอป้า
หืม
น้องเขาบอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมบุหรี่ไฟฟ้า
เรื่องอะไร
มีความผิดด้วยเหรอ
มีมีมีเลย มีไหม
ต้องเรียกพี่พนาหน่อย พี่พนา
ชมนะครับกล้องของแท้ของจริง
เออไม่น่าจะผิดหนูมากับใคร
คนเร็วทำไม่แน่ใจใช่ไหม ดูแล้วกัน
กำลังจะกลับบ้านบ้าน
แต่กล้องมันจะน้อยไปหน่อย
อยู่ข้างในเนี่ยเหรอ
ครับ
อ๋อ
กลับบ้าน เขาบอกมีไลฟ์สดผมเขาเลยให้ผมคุมคืน
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อันนี้หมวกทองนะคะหมวกทองตั้งด่านนะคะ ว่า หมวกทองมีสิทธิ์ตั้งด่านหรือไม่นะคะ แค่ป้ายเราไปดูก็ไม่โปร่งใสแล้วนะคะ
ไม่มี ปกครองมาแล้ว
ไม่มี เดี๋ยวเรียกพี่พนาก่อน ป้าย ป้ายไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าใครแคปทันแคปให้ด้วยนะคะ
ขากลับ
แคปได้แคปเลยนะคะเพราะว่ามันไม่โปร่งใสค่ะป้ายไม่ชัดเจนนะคะ ป้ายปกคลุมป้าย ที่เราดูมันไม่ชัดเจนนะคะ พี่พนาไปไหนแล้ว พี่พนาไปไหน เหรอ น้องน้องเขาเดินมาฟ้าช่วยช่วยหน่อยได้ไหมคะ บุหรี่ฟ้าติดด้วยเหรอ เจ็ดร้อยเลย
<laughs>
เก็บแล้วตอนนี้กำลังเก็บด่านนะคะ เริ่มเก็บด่านแล้วนะคะ ถ้าใครแคปทันแคปด้วยนะคะป้ายเมื่อกี้นี้นะคะ เริ่มเก็บด่านแล้วค่ะ
โอเค ดูที่มันได้ตรงนี้ ความโปร่งใสตรวจสอบได้นะคงจะนะครับไม่เป็นนะครับไม่มี
คำ โปร่งใสตรวจสอบได้นะคะแต่ว่าเราปรากฏเรามาดูป้ายป้ายไม่ชัดเจนนะคะ ป้ายชื่อไม่ชัดเจน อ่านไม่ออกอะค่ะ ตอนนี้เริ่มมีการเก็บด่านแล้วนะคะสภ.หนองขามค่ะสภ.หนองขามนะคะ เริ่มเก็บด่านแล้วนะคะ
ดูป้ายดูไม่ออกว่านี่คือด่านอะไร
ผู้กอง ผู้กองไม่ให้คำตอบนะคะ เพราะว่า เพราะว่า เท่าที่เราเท่าที่เราตรวจสอบนะคะไม่โปร่งใสนะคะไม่ชัดเจนนะคะ แล้ว ผู้กองไม่ให้คำตอบด้วยนะคะ เริ่มเก็บด่านแล้วค่ะ ดูกันไปนะคะดูกันไปยาวๆนะคะ
เดือนนึงทำงานเจ็ดวัน
ไอ้กล่อง
ใครโดนจับอะไร
อันนี้เริ่มเก็บด่านแล้วนะคะ เก็บด่านแล้วค่ะ อ๋อ <laughs> เมื่อกี้นี้พี่มาจาก ตรงนู้นพี่ก็เลยมานี่นะคะ พี่ก็เลยมาจะไปส่งพี่พนานะคะ
เออผิดผิดผิดข้อหาอะไรครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผู้กองชื่ออะไร
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถเดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพักไป
ผู้ ผู้กองชื่ออะไร
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
อ่าโอเคไปโรงพักใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตามไป
บุหรี่ไฟฟ้านะคะ
บุหรี่ไฟฟ้า
น้องโดนบุหรี่ไฟฟ้านะคะ
ไม่ไม่ผิดนะครับ กฎหมาย กฎหมายไม่ผิดนะครับเออผู้กองคนนี้
ผู้กองนะคะ
ถามชื่อไม่ตอบนะครับ
ไม่ตอบชื่อนะคะ
ขึ้นรถไปที่ขึ้นรถไป
นะคะ
สิบสี่แล้ว
เอา น้องขึ้นรถไปเดี๋ยวพี่ตามไป
น้องขึ้นรถไปเลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตามไปโรงพัก
พี่ขึ้นรถไปขึ้นรถไป
น้องน้องน้องขึ้นรถไปเดี๋ยวเดี๋ยว
บุหรี่ไฟฟ้านะคะน้องโดนเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะคะ
เดี๋ยวตามไป
เสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินไปไหน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอา
ผู้กองถามอะไรก็ไม่พูดนะคะไม่ตอบนะคะ น้องโดนบุหรี่ไฟฟ้านะคะ
เอ่อ หัวหน้าชุด
บุหรี่ไฟฟ้า
ไม่ยอม
มีความผิดหรือไม่นะคะ
ไม่ยอมบอกชื่อนะครับ
ช่วยแชร์ด้วยนะคะช่วยแชร์ด้วยนะคะ
เอ่อผู้กองผมถามชื่อผู้กองไม่ไม่ตอบอะครับ
ผู้กองทำไมไม่ตอบประชาชนแล้วคะ
ตามระเบียบเขาต้องถามชื่อต้องตอบนะครับผู้กอง
ผู้ผู้กองไม่ยอมตอบชื่อนะคะ
ฮะ ทำไมไม่สะดวกครับ
ผู้กองไม่สะดวกนะคะ
เอาครับ ไม่มีสิ่งปกคลุมนะครับเอาแคปไปครับ
สิ่งปกคลุมไม่มีนะคะใครแคปได้แคปเลยนะคะ
รถสอง รถสองศูนย์นะครับ ยื่นล้ำ
แคปได้แคปเลยนะคะ
ไม่มีสิ่งปกคลุมนะครับ อ้าว
สิ่งปกคลุมไม่มีนะคะ
โอ้สิบสี่แล้ว โอเคเดี๋ยวตามไปโรงพักครับ
ประชาชนถามอะไรผู้กองก็ไม่ตอบนะคะ
ผู้กองไม่ยอมตอบนะครับคนนี้ผู้กองไม่ยอมนะครับแต่ป้ายอ่ะเป็นชื่อ
ไม่ยอมตอบนะคะ
นะครับ
อ่าชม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 บรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ชมบรรยากาศชมบรรยากาศ วันนี้วันเสาร์หยุดพักผ่อน
เริ่มเก็บด่านแล้วนะคะ อันนี้อาสาใช่ไหมเนี่ย อาสาใช่ไหมผู้กอง
อืม
อาสา
อ่า ชมไปพร้อมๆกันนะครับ
เยี่ยมชมไปพร้อมๆกันนะคะ
ชมไปพร้อมๆกัน ว่า เหตุการณ์ข้างหน้ามันจะเป็นยังไง
ผู้กอง ผู้กองอยู่ในรถแล้วค่ะ ถามอะไรผู้กองก็ไม่ยอมตอบนะคะ
ไม่แน่ว่าไม่แน่ใจว่าท่านพูดกับเรา
ให้ ป้ายก็ไม่ชัดเจน ประชาชนถามอะไรผู้กอง บอกว่าไม่สะดวกนะคะ ไม่สะดวกที่จะตอบนะคะ
อืม ตามนั้นเลยตามนั้นเลย
ตามนี้เลยนะคะ หมวกทองนะคะ มีแต่หมวกทองนะคะตั้งด่านนะคะหมวกทองมีสิทธิ์ตั้งด่านหรือไม่นะคะ
ไปไปเดินมาเลยไปเดินตาม ไปตามดาวเลยตามเร็วเลยไปเลย
เราจะไปดูป้ายรถนะคะ รถนั้นไม่ทราบว่าเป็นรถเจ้าหน้าที่หรือไม่นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นรถเจ้าหน้าที่หรือรถประชาชนนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม มองไม่เห็น ฮะ อันนี้มองไม่เห็นนะคะ สิบห้า สิบห้า ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะให้ดูนะคะ จ้า ไปแล้วนะคะด่านแตกแล้วค่ะด่านแตก ด่านแตกแล้วค่ะ เรามาไม่นานด่านแตกแล้วนะคะ ถามผู้กองผู้กองไม่ให้คำตอบเลยนะคะไม่ให้คำตอบกับประชาชนได้เลยนะคะว่า มันเป็นด่านอะไรนะคะเพราะว่าป้ายมันก็ไม่โปร่งใสอยู่แล้วนะคะ อันนี้ อาสาเปล่าเนี่ยขับรถเนี่ยอาสา อันนี้อาสาขับรถประชาชน ไปโรงพัก
อาสาขับรถผู้ต้องหา
อาสาขับรถผู้ต้องหาออกไปนะคะ
อาสาขับรถผู้ต้องหานี่อ๋อ
งูนไปแล้วไปแล้ว ขับรถผู้ต้องหาไปแล้ว คันหนึ่ง อาสาขับรถผู้ต้องหา อาสาขับรถผู้ต้องหานะคะ อันนี้ถ้าเกิดทิ้งรถประชาชนไว้อย่างนี้มันไม่หายเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะตัวใครตัวมันแล้วค่ะด่านแตกแล้วค่ะ อาสาก็ให้คำตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาสาขี่จะขี่รถประชาชนนะคะจะขี่รถผู้ต้องหานะคะ อาสาขี่รถผู้ต้องหา
สี่มกรา
อันนี้รถผู้ต้องหาปะเนี่ย
มาแล้วครับ ใช่รถผู้ต้องหา อ้าวมา อะไรครับ เอ่ออาสาจะขับรถชนผมนะครับ
อาสานะคะอาสา
ลูกพี่คุณที่ไหนครับ
จะขี่รถชนพี่พนานะคะ
รถทะเบียนก็ไม่ต่อภาษีนะครับ
นะคะ
รถไม่ต่อภาษีนะครับ
ขี่รถชนพี่พนานะคะ
ทะเบียนด้วยครับ
จะขี่รถชนพี่พนา
นี่ครับ
ช่วยดูด้วยนะคะ
ครับ
อาสานะคะ
อ้าว แคปหน้าไว้ อ้าวแคปหน้าไว้นะครับสองคนเลยครับแคปหน้าไว้
ขี่รถชนนะพี่พนานะคะ
ขับรถชนผม นะครับ
ขี่รถชนพี่พนานะคะ
นะครับ
ป๋าเกรียงไกรดูด้วยนะคะดูด้วยนะคะ ดูด้วยนะดูด้วย นะคะ นี่นะคะ
นะครับรถอาสานะครับ
รถอาสานะคะ
ทะเบียน
ทะเบียนหกหก
นะครับ
หกหกศูนย์หกนะคะ
จัดไป
กรุงเทพมหานครค่ะ
แคปได้แคปไปเลยนะครับ
อาสานะคะ จะชนพี่พนานะคะ ใครแคปทันแคปด้วยนะคะเมื่อกี้นี้ ภาพชัดเจนนะคะ อาสาหนองขามนะคะสองนายนะคะ
แยกคารถอยู่ อ่า วันไม่เก็บนะครับ
อุปกรณ์ไม่เก็บ ป้ายปกคลุมก็ไม่มี
ครับรถผู้ต้องหา
ทิ้งเลย ทิ้งรถผู้ต้องหาด้วยนะคะ แล้วถ้ารถผู้ต้องหาหายแล้วค่ะจะรับผิดชอบอะคะ นี่นะคะ ไปกันหมดแล้วนะคะ ทิ้งรถผู้ต้องหาเลยนะคะ นี่นะคะรถผู้ต้องหา อุปกรณ์อุปกรณ์ไม่ได้เก็บไปนะคะ ด่านแตกก่อนค่ะด่านแตก เนี่ยนี่รถผู้ต้องหานะคะ
แจแจคาอยู่ทั้งสองคันนะครับ
กุญแจคาอยู่นะคะ อันนี้สอง
เอ้ยขโมยของหลวง
กุญแจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองให้นะ กุญแจอยู่เนี่ย กุญแจยังอยู่นะคะคารถนะคะ
อย่าจับรถเขานะเดี๋ยวจะมีรอยมือ
ไม่ได้จับ ไปหมดแล้วค่ะ
ด่านเลิกแล้วนะคะ
ด่านเลิกแล้วนะคะ
มอเตอร์ไซค์สองคันน่ะจอดอยู่ไม่มีแผน
มอเตอร์ไซค์สองคันนี่ ไม่ได้ถอดกุญแจนะคะ รถผู้ต้องหานะคะ ก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะ ขอไลฟ์จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ ด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นนะคะ กราบสวัสดีทุกคนค่ะ